เกิดมากครับท่านผู้ชมสุดยอดมันมากเลยวันนี้ เดี๋ยวต้นเก็บเพลินเลยเดี๋ยวต้นเก็บเพลิน อุ้ยยกฝูง ฝูงไหมยกฝูงไหม ยกฝูง โอ้ยนี่ขนาดกลัวบานมากติดหัวไม้ใช่ไหม แต่ต้นแม่งโคตรโหดเลย เล่นยกฝูงเลย เดี๋ยวเพิ่งขยับลงนะต้นขอรูปหนึ่ง <laughs> ยกฝูง ขอรูปหนึ่ง นี่ถ้าบานเต็มแม็กถ้าแบบไม่มียอดไม้นะโหหมดเลย
ไม่กลัวกลัวติดไม้ก็เลย มา
ทำกี้ไม่ติดยอดไม้เนี่ยใส่หมดฝูงเลยนะ นี่ก็เยอะอยู่นะเนี่ยเป็น10เกินว่ะเกิน10ว่ะ
เยอะดิ
ยี่ว่ะ มียี่ว่ะ
ถ่ายได้อย่างเนี้ยถ่ายได้ตรงนี้เนี่ย
เออมันก็สวยนะ มีฝูงหมดฝูงอะ ขอแค่เห็นตัวอย่างนั้นนะ
ใช่
ไม่รอดอะ
ขอให้เห็นนี่แหละไม่งั้นตุ่มเลย
เออเห็นเงี้ยไม่รอดหรอก
ไปหมดเลยสัตว์
ไปหมดเลย
ดึง
<laughs> ขึ้นยั่วนะ ใช่ไหม
ใช่
จริงๆระหว่างที่แรกมันน่าจะหนีนะมันไม่หนีนะ ยังอยู่อะ เยอะอะ <laughs> โอ้น่าจะเกิน40ว่ะ โอ้น้ำใหญ่โอ้ สุดยอด เข้าฟิตเลย โดน โดนไหม บอกแล้วต้องมี หัวสีจริงๆด้วย เดี๋ยวพูดไปเอามาเลื่อน เอา โอ้ โดดเฮ้ยมีปลามีปลา
ปลาว่ะ
ได้อยู่นะ
ไปวะ
ปลากระบอก ปลาบอกเอ้ยสายสวยนะ
ใหญ่ใหญ่
เออพอมีนะ เดี๋ยวเอาที่ใส่ก่อน เห็นไหม เฮ้ยกุ้ง อุ้ยเต็มเลย
ได้อยู่ เอามา ดูเหมือนไม่มีปลานะ
เออดูเหมือนไม่มีปลานะ เออ เออ ยัง
ตัวเอง
ปลาอะไรวะเสีย
เอาสี่ โอ้โหโห
เฮ้ยมันเป็นปลาหมอนี่
หมอเลยเหรอ
เออ
อันนี้วะ
เออ เออ
สวยงามสวยงาม
คัดแล้วที่เหลือก็ปล่อยไหม นะที่เหลือก็ปล่อย โอ้ยต้น เอา ดึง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 เร็วดึงเร็ว อุ้ยโห เป็นร้อยเลยครับ โดนไหม โดนไหม น้าก็ดูด้วย
เต็มเลยครับ
โอ้
อู้เยอะ
ย ยกฝูงใช่ไหมเมื่อกี้
ยกปู
บอกแล้วมันเตะมันเคี้ยวไว้นะ ลงหินลงหินเออ เออ
โอ้โห 20 ตัวพอถึงไหม
โอ้ย นี่คือตัวถึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
ใครว่าแหก็เราอย่างงี้บ้างวะ มันฝูงใหญ่ต้น ฝูงใหญ่
ตรงนั้นเห็นแล้ว เยอะตัวตรงนี้
มันมีกุ้งด้วย
ไหน
นี่ตัวเล็ก เอาดักหน้านะดักหน้านะ ดักหน้านะ เออ
โอ้
ได้
เอาดิโอ้โห เฮ้ย
สุดยอด
เปิดตัวครับต้น Fish Jung นี่อย่างนี้ผ่านไหมเนี่ยผ่านปะ
ผ่านครับ
โม้ยก่อน
อย่างหมาเลยพี่ต้นยอดมาเยอะต้นมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
โม้ยก่อน เฮ้ยแล้วนะ
เป็นเลยต้น ไม่น้อยนะครับ โอ้ย มีกุ้งด้วยเว้ย
โอ้
รอตะกลับ
ว้าย เยอะๆโห
เออ หวั่นไกลหวั่นไกล
กุ้งหมดไปแล้ว
เฮ้ยมีกุ้งมีปลากระบอกด้วย
เขาเรียกว่ากั้งอันเนี้ย
ว้า ไหนดูสิ
ใหญ่ที่สุดอ่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ยใหญ่เท่าฝ่ามือเนี่ย
โอ้ไซส์นี้ใส่นี่เออ ไซส์นี้ใหญ่ไซส์นี้ใหญ่ยิง
โอ้โห
ใหญ่สุดแล้วมั้งที่จะมาฝึกหวานมาเนี่ย
ใช่
เฮ้ยแต่แม็ก โหลูกปลาเต็มเป็นร้อยเลย กุ้งเยอะว่ะ ต้องมีกุ้งอ่ะ มีโถ ยังมีตัวอยู่ ฮะ ใช่ไหม ยังพอมี ยังไม่น่าเกลียดยังพอมีหลายตัวอยู่ ฮะ กูเรา
เฮ้ยกัดมา
ไม่กัดไม่กัด
เฮีย อ่ะเนี่ย
โอ้โหสวยครับ2 3เฮ้ยฝั่งนี้น้ำนิ่งว่ะต้น
มันเริ่มจะนี่แล้วว่ะ
ไม่นิ่งนะ <laughs> นี่อะไรกันอ่ะ อุ้ยได้เว้ย เฮ้ยได้
ว้ายไม่ได้
น้ำแรงเกิน
หนักอะ
อุ้ยปลากูเราอีกแล้วตัวต้น
จริงเหรอ
นี่ใช่ปะ ใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ปลาอะไร
ปลาเนี่ย
เฮ้ยกุ้งเฮ้ย
ไม่ใช่ปลาทราย
ปลาทรายเหรอ
นี่ไงรู้เรื่องเลยนี่
เอ้ยอุ้ย
เห็ดโคนอะไรนั่นน่ะ
เห็ดโคนเห็ดโคนปลาทรายเห็ดโคน แล้วแต่คนจะเรียก อุ้ยพุ่งแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ เห็นเปล่า เมื่อกี้อะไรปลาอะไรพุ่งไปเลย เป็นจรวดเลย เฮ้ยอะไรปลาอะไรขึ้นตัวเบลอเลยมาจกโอ้โหยกฝูงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาโอ้โห ยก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  ก็เจ๋งเลย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยปลากระบอกใต้
อะไรวะ เฮ้ย
ตัวใหญ่
กูนึกว่าติดต่อยกไม่ขึ้นเมื่อกี้
หนักใช่ไหมผมเห็นไอ้ทำไมมันน้ำเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยวะ
ไม่ได้ติดต่อ
โห เฮ้ยตัวต้นมันหลุดตัวนึงว่ะ
โอ้ยขาดเลย
เอามันเข้าไปเอามันเข้าไป เอามันเข้าไป เอามันเข้าไปจะได้สวยๆเอาเปิ
เอามันก็เป็นยังไงวะ เฮ้ยแสดง
ดโซ่หน่อยนึงเปิดโซ่
ว่าต้องทำหาดีๆแผลดีๆก่อนแผลยังขาดอยู่เนี่ย
ผมก็โหขาดบุหรูเบลอเลย
ฮะ
เข้ามาในโซ่เข้ามาในโซ่
ตกใจเลย
โอ้ย เฮียโคตรเกิด แล้วต้นแม่งโคตรหมานะ
นี่ ใหญ่เลยครับ
ยาวๆเหมือนปลากระบอกนะครับผม ก็ไม่รู้ทำอะไรกินได้มั่งนะผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชมเนี่ย
ใส่นะ
โดนยกฝูงอ่ะไปเลยครับ กองกินปลาครับผม กี่ตัวนะ5
ใส่
ตัว 6 ตัวปะ
5 ตัว 6 ตัว 6 ตัว 6 ตัวใหญ่
เหมือนปลาทูเลย <laughs> ใช่
ใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าแขนตัวอีกดูดิใหญ่กว่าแขนตัวอีก
เห็นปลาแขนอีกอ่ะ
เนี่ยใหญ่กว่าแขนตัวอีกดิ
โอ้โหสุดยอด <laughs> แอดมินบอกว่าเก็บกุ้งมาด้วยเก็บกุ้งมาด้วย <laughs>
เอาอีกสักฝูงไหม
มานี่ <laughs> มาดู เมื่อกี้ผมไปไล่ให้พี่ต้นตรงริมนะแล้วก็พี่ต้นก็หว่านตรงนี้นะ
ไม่ใช่ปลากระบอกอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่กินได้เนี่ย
ใช่
ปลาอีสกหรือไงเนี่ยล่ะ
เหรอครับ
อ๋อ
สงสัยอีสก
กินได้ครับ
ได้กินได้
กินได้เนาะ โอ้สุดยอด
ได้ในเนี่ยเหรอ
คนดู ทอดตรงนี้เลยครับ
เหรอ
ตรงนี้แหละ
เยอะมากอ่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่
ใช่
มาไงไม่รู้เนี่ยโอ้ท่านผู้ชมโคตรเกิดเลยท่านผู้ชม
โอ้โห
ผมก็ไม่ใจว่า
ทีเดียว 25 ตัว
ปลาอะไรนะแต่ว่า
อ๋อ
มีท่านผู้ชม FC เขาบอกว่าเป็นปลาน้ำดอกไม้นะครับ เก็บกินได้กินได้ไม่เป็นไร
อันตรงนี้ เหยียบเลยมั้ย
อ๋อ เป็นปลาน้ำดอกไม้เนาะ ต้นเนาะ คนมี FC เขาก็บอกมาปลาน้ำดอกไม้ก็อีกคนก็บอกอะไรนะ ปลานวลจันทร์ทะเลเนาะ
เหรอ
มีหลายชื่อนะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไรกันแน่เนาะ โอ้ครั้งแรกที่ได้แบบปลาแบบเยอะกว่านี้นะเยอะกว่านี้นะ
เยอะโอ้โหเยอะมากใหญ่มาก
แต่ตัวเราตัวไม่เล็กนะ
ใหญ่เลยแหละ เนี่ยตัวเท่าแขนผมเนี่ยนี่ไงโอ้โห
โอ้ย เกิดมากครับท่านผู้ชมสุดยอดมันมากเลยวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวต้นเก็บเพลินเลยเดี๋ยวต้นเก็บเพลิน
หายเหนื่อยเลยวันนี้ใช่ไหม
โอ้ย โคตรมันเลยนะ
เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
ดีนะเอามาถ่ายพอดี แต่ช็อตเมื่อกี้ที่ปลาขึ้นกันยกฝูงอ่ะ
โอ้
ไม่รู้ผมได้ถ่ายปะวะ
ถ่าย
กดถ่าย
นี่ไง
เหรอ
ไก่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยเหรอไม่ได้ปิดเลยใช่ไหม
ไม่ได้ปิดก็ต้องเป็นคนถือกล้อง ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดเห็นใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยใช่ไหม
ก็ไลฟ์สดเห็นดิเห็นดิก็ต้นไปวิ่งมาไปถอยมาก็ถือตลอดไลฟ์สด
เห็นไหม นั่นแหละโหเกิดมากนะครับท่านผู้ชมเต็มคลองกันไหมเนี่ย
เต็มดิเนี่ย
ท่านผู้ชมเต็มคลองเลย
ล้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ยัดไม่เข้าเนี่ยดูดิ โอ้ย
ไหนกี่โลแล้วโอ้โห้
โอ ย
แม่งมันว่ะ
สุดยอดสุดยอด
หมดเลยไหม
ไม่ใช่ถ้า ต้องโดนเนี่ยต้องมี
ถ้ามีก็คือหมดแน่นอน
เมื่อกี้ขึ้นมาปุ๊บตักเฮ้ยมีว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอก อย่าบอก
เฮ้ยมีตัวนึงหลงมาตัวนึง
เหรอ
สองตัว
เราจะได้หนีแล้ว
เฮ้ยมีเฉยเลย ตอนต้น
หมดฝูงเหลือแค่สองตัว
สอง เมื่อกี้มันมาตามเพื่อนมันมั้ง เพื่อนมันบอกว่า เฮ้ยพวกกูหายไปไหนหมดวะ ใช่บอกว่ามึงปากกระบอกเลยเฮ้ยใช่ใช่ใช่มาอีกแล้วตาต้น
เอาไงเอาอีกไหมล่ะ เนี่ยมันมากันเป็นฝูงอย่างนี้รู้ว่าน่ะวิ่งกันมาน่ะแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะเป็นปลาอะไรน่ะ
เฮ้ยปลาอะไรวะ
มันวิ่งกันมาเนี่ยหรือน้ำมันออกมาอย่างงี้มา
โอ้ ไปน้ำออกวะ
ใช่ไหม
ตาต้นดูดิ
เออ โอ้
แม่งล้อฟรีเลยเมื่อกี้นะ
รู้แล้วจะถึงจะดึงดึงดุ้งดังดุ้งดังแล้ว
เต็มแม็กเลยอ่ะ มันว่ะ ต้นมันมากเลยต้น ไม่เหมือนปลากระบอกนะ
เหมือน แต่เกล็ดมันละเอียดกว่าไม่ใช่หรอ
เกล็ดมันเล็กกว่า
ใช่ เขาบอกก้างเยอะต้นไม่เชื่อว่ะต้นว่ามัน
เดี๋ยวให้
ไม่
แม่ถ่ายดู
คล้ายๆปลาโออ่ะ ไอ้พวกปลาโอเห็นป่ะก้างมันจะแข็งใหญ่ๆแข็งๆนี่
แม่ก้างเยอะมันเฉพาะน้ำจืดไม่ใช่เหรอ
ใช่มันไม่ใช่
ปลาน้ำเค็มไม่น่าจะก้างเยอะนะผมว่า
เกี่ยวอะไรมั่ว
ต้นเอามาโชว์ก่อนดิ
ฮะ
โชว์ก่อนนะโชว์ใกล้ๆ
ฮะสิ
ตัวนั้นกล้องนี่ผู้ชมมาอีกแล้ว หมานไม่พอหมานต่ออีกแล้ว
เฮ้ย
แต่ก็ติดแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ
เต็ม
ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้9 ศอก 2 เซน เกือบเป็นกระติกแล้วนะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นปลา
ยังไม่รู้ปลาเลยนะ
ไม่รู้อะไรปลาอะไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมไป search ใน Google ดูก่อนผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร แต่คิดแค่รู้ว่ามันใหญ่อะ
ใหญ่มาก ต้องเรียกอย่างนี้ไม่งั้น ไม่ได้
ไม่เหมือนปลาทูนะแต่เป็นปลาทูเนี่ยโอ้โหมันเลยเนี่ย
นี่ไซส์บุญมาล่ะ
อันนี้ใหญ่มากเลยอะ
ใช่
พ่อมันปะวะ
ใช่
จากฝูงเปล่าเนี่ยโดนหมดเลยยกแก๊ง
เฮ้ยได้อีกได้อีกถ้าได้อีกยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ลองเรียงอย่างนี้ลองเรียงอย่างนี้
ต้องเรียงนี้ไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวเต็มเป็น
ไม่ได้เต็ม
แต่เต็มไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปให้แม่เลยก็ได้มั้ง ยังไงดีวะ ขี่ไปหาแม่ได้ปะ
ก็ลองทอดก่อนไงได้หมดแหละก็ผ่านไหมอ่ะถ้าก็เลิกเร็วหน่อยก็แวะได้ ยังไง
เดี๋ยวดูก่อนดูเวลาก่อน โห
จริง
เราจะได้อีกฝูงยังไง
โอ้มันเป็นไปได้นะได้หมออยู่ในน้ำอ่ะเออ ได้หมด
นกเอกกูเก็ตปลาเต็มถนนเลย ไอ้กุ้งข้างหลังพี่ต้นอ่ะ เอาไปด้วย
กุ้งเอาเหรอเอาสิ
เอา ไอ้เหี้ย
ทิ้งกุ้งเลยทิ้งกุ้งเลยกูเนี่ย
ทิ้งกุ้งเลยกู
ต้องแข่งกัน
เอาอีกหน่อยครับ โอ้โหไม่หน่อยนะ
ก็ไม่หน่อยนะครับโอ้ได้สองตัวดิปลานี่ได้อีกสองตัว
โอ้ได้อีก 2ตัว โอเคครับผม โคตรหมาเลยวันนี้ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ปลาก็ได้เต็มกระติกเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ที่ได้ก็จะเป็นปลากระบอกปลากดเอ้ยปลากดปลากระบอกปลานิลเนาะกุ้ง
ปลานิลใช่กุ้งเยอะ
แล้วก็เมื่อกี้มีปลาอะไรไม่รู้เขาเรียกปลา
ยังไม่รู้เลยปลา
นวลจันทร์ทะเลแล้วก็อะไรนะ น้ำดอกไม้เห็นเขาเรียกกันนะเพราะว่ามี FC เขาเรียกกันเนาะผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรอ่ะต้นสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับตอนนี้เราร้อนมากเลย
ร้อนแล้ว
<laughs> ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ